ตอนที่ 405 ชื่อตอนว่า หน่วยบังคับใช้กฎหมายของสถาบันเจียหนาน ออร่าที่มืดมิดและหนาแน่นที่ปล่อยออกมาจากต้นไม้วิญญาณแห่งความตาย อันแปลกประหลาดนั้นทำให้ทุกคนที่หยุดอยู่ที่ทางเข้าเมืองเล็กๆนั้น รู้สึกหนาวในกระดูกของพวกเขา ในเขตมุมมืดชื่อของต้นไม้วิญญาณแห่งความตาย เกือบจะถึงขั้นที่ใครๆก็สั่นสะท้านด้วยความกลัวเพียงแค่ได้ยินชื่อของมัน หลายคนที่เคยอาศัยอยู่ในเขตมุมดำมาหลายปีจะไม่ลืมการต่อสู้ที่ดุเดือดและนองเลือดระหว่างเขตมุมดำและสถาบันเจียหนาน มีคนไม่มากนักที่ให้ความสนใจกับเหตุผลว่าทำไมการต่อสู้นองเลือดจึงเริ่มต้นขึ้น สิ่งเดียวที่ผู้คนรู้คือหลังจากการต่อสู้นองเลือดนั้นศพของระดับกษัตริย์ที่แข็งแกร่ง2 คนและระดับจักรพรรดิ1 คน ถูกแขวนไว้บนต้นไม้วิญญาณแห่งความตาย ด้วยวิธีการที่โหดร้ายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พื้นที่รอบๆสถาบันการศึกษาเจียหนานก็กลายเป็นพื้นที่เงียบสงบที่ไม่มีใครเทียบได้กับโลกภายนอก ไม่มีคนที่แข็งแกร่งจากเขตมุมดำอีกต่อไปที่กล้าแบกใบหน้าที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าและบุกเข้าไปในตัวเมืองเล็กๆเหล่านี้ แม้ว่าจะมีการจลาจรเกิดขึ้นบ้างแต่ผู้คนที่เกี่ยวข้องก็จะกลายเป็นศพ ซึ่งถูกฝังบนต้นไม้วิญญาณแห่งความตายภายใน1 ชั่วโมง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ ความอื้อฉาวของต้นไม้วิญญาณแห่งความตายได้แผ่ขยายไปเกือบทั่วทั้งเขตมุมมืด ดังนั้นแม้แต่คนอธรรมเหล่านั้นก็แทบไม่มีความกล้าที่จะเข้าไปในสถานที่นี้ ซึ่งเหมือนกับการขุดหลุมศพของพวกเขาเอง เซียวเหยียนยืนอยู่ที่ทางเข้าเมืองเล็กๆ และสูดลมหายใจเข้าลึกๆความเยือกเย็นในหัวใจถูกขับออกไป เขาเพิกเฉยต่อคนเหล่านั้นที่ลังเลและไม่กล้าเข้าไปในเมือง และยกเท้าขึ้นก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ เมืองแห่งสันติภาพ ซึ่งเป็นตัวแทนของทางเข้าสู่สถาบันการศึกษาเจียหนาน ช่วงเวลาที่เท้าของเซียวเหยียนเพิ่งก้าวเข้าสู่เมืองแห่งสันติภาพ เขาสัมผัสได้ถึงคลื่นประหลาดที่พัดผ่านตัวเขา เขาไม่สนใจคลื่นที่ส่งรสชาติของการตรวจสอบ เซียวเหยียนเงยหน้าขึ้นและเขาไม่สนใจคลื่นที่ส่งรสชาติของการตรวจสอบ เซียวเหยียนเงยหน้าขึ้นและมองดูถนนของเมืองเล็กๆบนถนน มีคนเดินไปมาค่อนข้างมาก มีแผงขายของต่างๆวางอยู่สองข้างทางของถนน เด็กบางคนเดินไปมาขณะที่พวกเขาเล่นอย่างเกรี้ยวกราดและหัวเราะ บรรยากาศอันเงียบสงบของความสามัคคีนี้ดูรุนแรงเกินไปสำหรับรูปลักษณ์จากเขตมุมมืด คนเหล่านั้นบนถนนพบเซียวเหยียนซึ่งเดินผ่านทางเข้าเมือง แม้ว่าดวงตาของพวกเขาจะมีแสงระแวดระวังแต่พวกเขาก็ไม่มีปฏิกิริยาที่หวาดกลัวจนเกินไป สายตาของเซียวเหยียนกวาดไปทางถนนเขากำลังจะก้าวขึ้นไปบนนั้น เมื่อหัวใจของเขาก็ขยับขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นและจ้องมองไปที่หลังคาบ้านเรือนในตัวเมือง มีเพียงเงามากกว่า10เงาที่พุ่งเข้าหาทางเข้าเมืองอย่างรวดเร็วราวกับลิง ครู่ต่อมาร่างมนุษย์มากกว่า10ร่างก็ปรากฏขึ้นที่ทางเข้าหลักของตัวเมืองเล็กๆ สายตาของพวกเขากวาดไปทั่วเซียวเหยียนและคนอื่นๆในหมู่พวกเขา ชายวัยกลางคนซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นผู้นำ เขากล่าวอย่างแผ่วเบาว่า ใครก็ตามที่ต้องการเข้าสู่เมืองแห่งสันติภาพจะต้องรายงานตัวตน ชื่อของพวกเขา มิฉะนั้นพวกเขาจะถูกไล่ออกโดยตรง ดวงตาของเสี่ยวเหยียนล่องลอยไปตามร่างมนุษย์ทั้ง10คนนี้ เขาตระหนักว่านอกจากชายวัยกลางคนที่เป็นผู้นำแล้ว ยังมีทั้งชายและผู้หญิงในหมู่คนอีก10กว่าคนที่อยู่ด้วย อย่างไรก็ตามพวกเขายังเด็กมากจากรูปร่างหน้าตา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอายุประมาณ 22 หรือ 23 ปีเท่านั้น คนหนุ่มสาวเหล่านี้สวมเสื้อผ้าสีน้ำเงินซีดเหมือนกัน นอกจากนี้พวกเขายังสวมตราสีฟ้าที่บริเวณหน้าอกของเสื้อผ้า ภายในตรานั้นมีกริชที่เปื้อนเลือดของเหลวสีแดงสด ในขณะนี้คนหนุ่มสาว10กว่าคนนี้กำลังใช้การจ้องมองที่ตื่นตัว และการเลือกปฏิบัติอย่างเลือนลางขณะที่พวกเขาจ้องมองไปที่เซียวเหยียนและคนอื่นๆ นอกจากนี้หลังจากที่เจ้าได้รายงานชื่อและตัวตนของเจ้าแล้ว เจ้าจะกินยาเม็ดนี้ ชายวัยกลางคนโบกมือ และขวดยาสีแดงซีดปรากฏขึ้นในมือของเขา เขาชำเลืองมองทุกคนที่เพิ่งมาจากเขตมุมดำอย่างไม่ระมัดระวังซึ่งสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในขณะที่เขาพูดอย่างเย็นชา มั่นใจได้เลยว่า นี่ไม่ใช่ยาพิษ มันคือเม็ดยาที่กลั่นโดยแผนกนักปรุงยา ในสถาบันการศึกษาเจียหนานที่สัมผัสได้ถึงเจตนาในการฆ่า หากเจ้าทั้งหมดมีเจตนาฆ่าภายในหัวใจของเจ้าในขณะที่พวกเจ้าอยู่ภายในอาณาเขตของสถาบันการศึกษาเจียหนาน เม็ดยานี้จะเปล่งแสงสีแดงจากภายในร่างกายของเจ้า หน่วยบังคับใช้กฎหมายของเราจะติดตามแสงสีแดงนี้และมาตามหาเจ้า ทุกท่านควรรู้ว่า สถาบันการศึกษาเจียหนานของเราจัดการกับผู้ที่นำแนวปฏิบัติของเขตมุมมืด มาสู่สถานที่แห่งนี้อย่างไร ก่อนที่เจ้าจะวางแผนที่จะออกจากเมืองเล็กๆ เจ้าสามารถไปที่ใจกลางเมืองเพื่อรับยาแก้พิษ อย่างไรก็ตามเมื่อยาถอนพิษอยู่ในมือของเจ้าแล้ว จะมีหน่วยบังคับใช้กฎหมายคอยดูแลเจ้าตลอดทางออกจากเมือง เมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดของชายวัยกลางคนใบหน้าของผู้คนที่ทางเข้าเมืองก็เปลี่ยนไปอย่างช่วยไม่ได้ ด้วยประสาทที่ละเอียดอ่อนของพวกเขาจากการใช้ชีวิตบนเขตมืดบ่อยครั้ง เป็นไปได้อย่างไรที่พวกเขาจะกลืนยาเม็ดที่ไม่รู้จัก นั่นไม่เท่ากับการเอาชีวิตไปฝากไว้ในมือของคนอื่นไม่ใช่หรือ อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับที่คนบางคนไม่สามารถต้านทานการโต้กลับได้ ชายหญิง10 กว่าคนที่อยู่เบื้องหลังชายวัยกลางคนก็ส่งเสียงสำลักออกมาทันที จากนั้นพวกเขาก็ชักดาบยาวที่สะพายไว้อย่างเป็นระเบียบ พลังฉีที่มีสีต่างกันซึมออกมาจากภายในร่างกายของพวกเขาในขณะที่พวกเขาชี้ปลายดาบไปทางทางเข้าเมือง เห็นได้ชัดว่าพวกเขามีความคิดที่จะโจมตีและขับไล่คนเหล่านั้นโดยตรงหากมีข้อขัดแย้งใดๆ กฎของเมืองแห่งสันติภาพเป็นเช่นนี้มาตลอดถ้าไม่อยากเข้าก็อย่าเข้า มิฉะนั้นหากเจ้าเข้าร่วมและฝ่าฝืนกฎอาจมีของประดับตกแต่งเพิ่มเติมบนต้นไม้วิญญาณแห่งความตาย ชายวัยกลางคนยื่นมือออกมาในขณะที่เขาพูดอย่างเฉย เมื่อคำพูดของเขาลดลงพลังอันทรงพลังก็ค่อยๆไหลออกมาจากภายในร่างกายของเขา ความแข็งแกร่งของบุคคลนี้อย่างน้อยควรอยู่เหนือกว่า ระดับเซียน7 ดาว เซียวเหยียนพึมพำเบาขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันทรงพลังที่มาจากชายวัยกลางคน เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่สบายใจอากาศที่ดุเดือดก็พุ่งเข้าใส่ใบหน้าของผู้คนตรงทางเข้าเมืองโดยไม่สมัครใจ อย่างไรก็ตามเมื่อหันตาไปทางต้นไม้วิญญาณแห่งความตายที่ด้านข้าง ร่างกายทั้งหมดของพวกเขาสั่นสะท้านเมื่อรู้สึกหนาวสั่น ออร่าที่ดุร้ายที่พวกเขาเพิ่งสร้างได้หายไปในทันทีและหมดสิ้น พวกเขากัดฟันและบางคนที่ยังไม่ยอมกลืนเม็ดยาก็จากไปอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อคนเหล่านั้นจากไปคนที่เหลือก็สามารถเข้าไปได้แม้จะไม่เต็มใจก็ตาม หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินไปหาชายวัยกลางคนและรายงานชื่อของพวกเขา เขาหยิบยาเม็ดสีแดงซีดแล้วกลืนลงไปต่อหน้าหน่วยบังคับใช้กฎหมาย การแสดงออกที่ไม่แยแสของชายวัยกลางคนนั้น มืดลงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเขามองดูคนเหล่านั้นกลืนเม็ดยาอย่างเชื่อฟัง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะดูถูกทุกคนจากเขตมุมมืด ดังนั้นเขาไม่ได้แสดงท่าทีที่ดีใดๆตั้งแต่ต้นจนจบ นั่นนักเรียนของสถาบันการศึกษาจำเป็นต้องกินสิ่งนี้หรือไม่ ชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าชายวัยกลางคนก็ถามขึ้นทันทีเมื่อคนหลังส่งยาให้คนเดิมเป็นประจำ เมื่อพวกเขาได้ยินคำเหล่านี้คนรอบข้างรวมถึงสมาชิกอีก10 คนของหน่วยบังคับใช้กฎหมายก็เพ่งมองด้วยความตกตะลึง ขณะที่เขามองดูใบหน้าที่บอบบางและหล่อเหลาของชายหนุ่ม ชายวัยกลางคนถามด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัย เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นนักเรียนของสถาบันนี้เหรอ ในตอนนั้นหลังจากที่ข้าผ่านการทดสอบคัดเลือกนักเรียน ดังนั้นข้าสามารถมาได้ด้วยตัวเองเท่านั้น เซียวเหยียนยักไหล่เขายิ้มและตอบ เจ้าผ่านเขตมุมดำด้วยตัวเองเพื่อมาที่นี่เหรอชายวัยกลางคนหยุดนิ่งทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจเป็นที่ทราบกันดีว่า โดยปกตินักเรียนใหม่ของสถาบันจะถูกนำโดยบางคนที่ส่งมาจากสถาบันการศึกษาไปตลอดทางหลังจากที่มาถึงภายนอกของเขตมุมดำ ท้ายที่สุดนักเรียนใหม่กลุ่มหนึ่งที่เพิ่งออกจากกระท่อมอาจไม่สามารถเดินออกจากที่ราบใหญ่แห่งภูมิภาคของเขตมุมมืดได้ด้วยซ้ำก่อนที่พวกเขาจะจบด้วยมีดที่ซ่อนอยู่จำนวนนับไม่ถ้วน ท้ายที่สุดแล้วสถานที่ที่วุ่นวายแบบนี้เป็นสถานที่ที่ผู้คนถูกกินด้วยกระดูกของพวกเขา เซียวเหยียนยิ้มและพยักหน้าเล็กน้อยเมื่อเผชิญกับการจ้องมองแปลกประหลาดของชายวัยกลางคน และชายหนุ่มและหญิงสาว10 คนที่อยู่เบื้องหลัง เมื่อเห็นว่าเซียวเหยียนพยักหน้าความประหลาดใจในดวงตาของชายวัยกลางคนก็เพิ่มมากขึ้น สายตาของเขากวาดขึ้นและลงไปที่เซียวเหยียนขณะที่เขาพูดว่า รายงานชื่ออายุและผู้สอนการรับสมัครของเจ้า ข้าเซียวเหยียนอายุ 18 ปีอาจารย์ชื่อว่าเซียวเหยียนกระพริบตา ผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ที่อ่อนโยนราวกับน้ำอ่อนๆได้ผุดขึ้นมาในจิตใจของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะพูดด้วยรอยยิ้มว่า อาจารย์ชื่อว่า อาจารย์ลู่หลิง เจ้าอายุ 18 ปี เจ้ากล้าที่จะข้ามเขตมุมดำเมื่ออายุเพียง 18 ปีอย่างนั้นหรือ เจ้าหนูไม่ว่าเจ้าจะพูดจริงหรือไม่จริง แต่ก็เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นใครที่กล้าเช่นนี้ ชายวัยกลางคนโบกมือของเขาเขากำลังจะหันหลังกลับและสั่งคนให้ตรวจสอบ เมื่อสีหน้าของคนหนุ่มสาวที่คิ้วขมวดเข้าหากันในขณะที่เขาคิดอย่างขมขื่นเกี่ยวกับบางสิ่ง ก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เขาร้องออกมาโดยไม่ตั้งใจ เซียวเหยียน อย่าบอกนะว่าเจ้าคือเซียวเหยียนที่มาจากอาณาจักรเจียหมาที่ลาออกไปเป็นเวลา2 ปีในตอนนั้น เสียงร้องโดยไม่สมัครใจของชายหนุ่มทำให้คนรอบข้างว่างเปล่า ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจในทันที พวกเขาส่งสายตาแปลกประหลาดไปที่เซียวเหยียน ทุกคนในสถาบันการศึกษาเคยได้ยินชื่อของนักเรียนคนนี้ ซึ่งลาไป2 ปีก่อนที่เขาจะเข้าโรงเรียนใน1 ปีนี้ แน่นอนว่าเหตุผลที่ชื่อของเซียวเหยียนสามารถรากลึกในหัวใจของผู้คนในสถาบันเจียหนานนั้น เป็นธรรมชาติเพราะเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับวินเออร์ เซียวเหยียนนั่นพี่เซียวเหยียนของผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของวินเออร์ หลังจากที่คนหนุ่มสาว2-3 คนตกตะลึงครู่หนึ่ง ทันใดนั้นก็มีความหมายที่ไม่รู้จักเพิ่มเติมในสายตาที่พวกเขาเคยมองดูเซียวเหยียน การแสดงออกแบบนี้เป็นสิ่งที่เซียวเหยียนเคยเห็นในสายตาของนายน้อยเจียลีบีตอนที่เขากลับมาที่เมืองวู่ตาน เฮ้ผู้หญิงคนนี้ข้าไม่ได้มาที่โรงเรียนด้วยซ้ำ แต่นางลงเอยด้วยการสร้างคู่ความรักที่อธิบายไม่ถูกทั้งหมดให้ข้า เซียวเหยียนรู้สึกขบขันทันที เมื่อเขามองดูการแสดงออกในดวงตาของชายหนุ่มในหัวใจของเขา เขารู้สึกว่าไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้ในขณะที่เขาส่ายหัว ถ้าเจ้ากำลังพูดเกี่ยวกับเซียวเหยียนจากเมืองวู่ตานของอาณาจักรเจียมา มันควรจะเป็นข้าเซียวเหยียนกางมือออกไปยังชายวัยกลางคน ซึ่งใบหน้าก็ประหลาดใจเช่นเดียวกันในขณะที่เขาพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าควรมากับเราที่สำนักงานธุรการเพื่อตรวจสอบบันทึกก่อน หากสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริงเจ้าไม่จำเป็นต้องบริโภคยานี้ ข้าชื่ออาจารย์ฮั่วเต๋อ และข้าเป็นหัวหน้าส่วนในส่วนที่สองของหน่วยบังคับใช้กฎหมายของสถาบันการศึกษาเจียหนาน และเป็นผู้สอนชั้นเรียนระดับจักรพรรดิที่สถาบันการศึกษา เมื่อเซียวเหยียนพูดถึงชื่อเมืองวู่ตานชายวัยกลางคนก็เชื่อเขามากขึ้นนิดหน่อย อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัย เขายังต้องให้เซียวเหยียนตามเขาไปที่สำนักงานบริหารสถาบันการศึกษาในเมือง อาจารย์ฮั่วเต๋อ เซียวเหยียนทักทายเขาหลังจากที่เห็นอาจารย์ฮั่วเต๋อพยักหน้า เซียวเหยียนก็เดินตามเขาไปภายใต้สายตาที่แปลกประหลาดของเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายทั้ง10 คน เฮ้เพื่อนคนนั้นคือเซียวเหยียนจริงๆเหรอ บุคลากรบังคับใช้กฎหมายของสถาบัน10 คนมองดูหลังของเซียวเหยียน ขณะที่พวกเขาเดินตามไปด้านหลังของอาจารย์ฮั่วเต๋อ พวกเขาอดไม่ได้ที่จะเริ่มต้นการสนทนาส่วนตัว ดูเหมือนว่ามันควรจะเป็นความจริง เขาดูไม่ค่อยหล่อ แต่ทำไมวินเอ๋อถึงคิดถึงเขาตลอดเวลา นางยังปฏิเสธโดยตรงว่าเราแสวงหาเพราะเขา เจ้าไม่ควรประมาทเซียวเหยียนคนนี้ จริงๆความสามารถในการชาร์จเข้าไปในเขตมุมมืด เพียงลำพังและมาถึงที่นี่อย่างปลอดภัย ก็เพียงพอแล้วที่จะอธิบายบางสิ่ง อย่างน้อยที่สุดหากเราต้องอยู่ในช่วงเวลา10 วันถึงครึ่งเดือนภายในพื้นที่มุมมืด ข้าไม่กล้ารับประกันว่ามือและเท้าของข้าจะยังปลอดภัยอยู่ ชายหนุ่มที่มีใบหน้าธรรมดาจ้องไปที่แผ่นหลังของเซียวเหยียน จากนั้นเขาเหลือบมองเพื่อนของเขาในขณะที่เขาพูดอย่างแผ่วเบา ชายหนุ่มที่ดูธรรมดาคนนี้ดูเหมือนจะมีชื่อเสียงมากในหน่วยบังคับใช้กฎหมาย ดังนั้นเมื่ออีก10 กว่าสมาชิกของหน่วยบังคับใช้กฎหมายตกใจเมื่อได้ยินคำเหล่านี้ของเขา พวกเขายังพยักหน้าเงียบๆในฐานะที่เป็นเมืองเล็กๆแห่งแรกที่ติดต่อกับเขตมุมดำ พวกเขาได้เห็นคนบ้าจำนวนมากจากเขตมุมดำทุกวัน จบแล้วนะครับสำหรับตอนนี้